พชร์เปิดความจริงค่าตัวป้ารัตนาเล่นเสือเผ่นได้กี่บาทตอนนี้เงินไปไหน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่จู่ๆก็เป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตให้ความสนใจ หลังจากที่ผู้กำกับชื่อดังพชร์อานนท์ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงเกี่ยวกับเงินค่าตัวของป้ารัตนาตอนเล่นหนังเสือเผ่นโดยระบุว่าพูดถึงป้ารัตนากันหน่อย เข้าใจผิดกันใหญ่แล้วป้ารัตนามาเล่นหนังก็ไม่ได้ค่าตัวเยอะตามที่คนอื่นคิดนะ ป้าเล่นหนังเสือเผ่นสามวัน เราให้เป็นคิวคิวละ สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งเป็นเรทของนักแสดงหน้าใหม่อยู่แล้ว ป้ามาสามวันก็ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มันไม่ได้เยอะอย่างที่เป็นข่าวเลย ครอบครัวหมอปลาก็เอาเงินไปเลี้ยงดูคนในบ้านแล้วก็ป้ารัตนา สงสารป้ารัตนาตั้งแต่ไปรักษาตาเงียบไปเลย พี่คิดว่าถ้าแกอยู่กับหมอป้าแกคงจะมีเรื่องสนุก ให้เราได้เห็นกันอีกเยอะ จริงๆแกก็อายุเยอะน่าจะปล่อยให้แกมีความสุขในบั้นปลายชีวิตไม่ดีกว่าหรอ รักป้ารัตนาเข้าใจหัวอกหมอปลาและพี่น้ำฟ้าเลย ที่เราออกมาพูดเพราะเราเป็นคนจ่ายค่าตัวเอง มันไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกคนคิดหรอกเงินนี่มันไม่เข้าใครออกใครเลยจริงๆ อยากจะช่วยรักษาตาป้าก็กลัวเขาจะหาว่าทำบุญเอาหน้า เกิดเป็นคนสมัยนี้มันช่างทำตัวลำบากซะจริงๆ จะทำบุญยังต้องกลัวคนจะเมาฮ่าฮ่าฮ่า จากโพสต์ดังกล่าว ต่างก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย กระทั่งเวลาต่อมา ทางผู้กำกับดังได้ลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไป